กว่า สามร้อย ปีที่แล้ว ชองเดอเชน จากวาโลเนีย ได้ก่อตั้งโรงเบียร์ Eichbaum ในเมืองมันไฮม์ ประเทศเยอรมนี ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ชองเดอเชน ได้ตั้งชื่อโรงเบียร์แห่งนี้ตามนามสกุลของเขาในเวอร์ชันภาษาเยอรมันนั่นเองค่ะ ในเวลาต่อมา Eichbaum ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในโรงเบียร์ที่ใหญ่ที่สุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดในเมืองบาเดนวอร์เทมแบร์กเลยค่ะ ถึง Eichbaum จะเป็นบริษัทที่เก่าแก่ที่สุดในมันไฮม์ แต่โรงเบียร์แห่งนี้ยังคงเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทันสมัยที่สุดอีกด้วย ถึงจะเก่าแต่ก็ยังเก่าอยู่นะคะเนี่ย เนื่องจาก Eichbaum เป็นหนึ่งในโรงเบียร์อิสระที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนี และมีเทคโนโลยีการบรรจุขวด และการผลิตเบียร์ที่ล้ำสมัย เขาจึงสามารถผลิตเบียร์ได้ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านลิตรต่อปี และโรงเบียร์แห่งนี้ก็ผลิตเบียร์มากกว่า สิบหก ชนิด โดยเบียร์เหล่านี้ได้ถูกส่งออกไปจำหน่ายมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว